สวัสดีครับทุกๆคน อันนี้ก็จะเป็นวิดีโอคลิปอันแรกที่ ออกมาในแนว ของการ พูดคุย ถึงประสบการณ์ เรื่องเล่าต่างๆที่เกิดขึ้นมาในชีวิตโดยเฉพาะที่ผ่านมาแล้ว ก็จะเป็นการอัดคลิปแบบ ไม่มีสคริปต์ <laughs> พูดไปเรื่อยๆ ไม่จังหวะอาจจะ ได้มั่งไม่ได้มั่งดีมั่งไม่ดีบ้างก็ ยังไงก็บอกไว้ก่อนล่วงหน้านะครับ ก็จะมาพูดถึงเรื่องราว ที่เคยเกิดขึ้นในอดีต มันมีเรื่องราวมากมาย มีไม่รู้กี่เรื่อง เล่าเท่าไหร่ก็ไม่น่าจะ หมด แต่ก็มีเรื่องราวบางเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังจริงๆ ก็จะยกออกมาสักเรื่องหนึ่งแล้วกันนะครับ ตั้งแต่สมัย ที่อยู่ใน เมืองนอกอเมริกา เชื่อว่านานมาแล้วยุค ก่อนปี 2000 หรือว่าประมาณสักปี 2000 1999 2000 2000 ต้นๆนะครับคริสตศักราช ช่วงนั้นก็จะเป็นช่วงของอินเทอร์เน็ต กำลังเริ่มบูม แล้วก็เราก็สื่อสารกันด้วยอีเมลอะไรประมาณนี้แล้วก็แชทตาม ห้องต่างๆ แล้วก็เป็นช่วงแรกๆของ มือถือ Mobile Phone Cell Phone Service ที่กำลังเข้ามามีบทบาท ตอนนั้น ผมอยู่ใน รัฐ ที่ เหนือสุดของอเมริกา หลายๆคนก็คงจะรู้จัก รัฐนั้นคือรัฐ阿拉สกา ผมไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนานหลายปีมาก นะครับล้มลุกคลุกคลาน ประสบความสำเร็จบ้างไม่ประสบความสำเร็จบ้าง ตามเรื่องตามราว <laughs> ตามเรื่องตามราว โอเค ผมก็อยู่ที่นั่นมาจนมาถึงวันหนึ่งจำได้ว่าเป็นวันที่ 10 มิถุนายน ปี 2001 2001 ถึงจุดที่ผม ตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิตคือ ย้ายรัฐต้องการย้ายรัฐ จาก阿拉สกา ไปรัฐอื่น แล้วเป็นการย้ายรัฐโดยการขับรถยนต์นะครับรถยนต์ส่วนตัว คนเดียวลำพัง จำได้เป็นวันเกิดวันที่ 10 มิถุนายน 2001 นะกี่ปีมาแล้วก็ลองย้อนไปดูแล้วกัน ก็ความรู้สึกตอนนั้นก็คือ กล้าๆกลัวๆมากเลยมันเป็นอะไรที่ประสบการณ์ที่ว่า จะยังไงดีนะคนเดียวจะไปไหมจะไปก็กลัวจะอยู่ก็ไม่ไหว แต่สุดท้ายแล้วก็ตัดสินใจว่าต้องไปแพ็คของทุกอย่าง ที่มี ของส่วนตัวของเราที่มียัดใส่ในรถเป็นรถ สปอร์ต2ประตูแฮชแบ็กเปิดข้างหลังได้ ยัดเข้าไปในนั้นเต็มหมดเลยพิกัด ยกเว้นเบาะนั่งของคนขับนะครับ ที่มีที่ว่างให้คนขับ ออกจาก阿拉สก้าประมาณช่วงสายๆเราก็ขับรถไปเรื่อยๆการขับรถ ที่จาก阿拉สก้าจะไปรัฐอื่นมันต้องผ่านประเทศแคนาดาทั้งประเทศนะครับใคร ไม่รู้ว่า阿拉สก้าอยู่ไหนลองไป Google ดูแผนที่ดูแล้วก็จะรู้ว่า阿拉สก้ามันจะมีประเทศแคนาดาคั่นอยู่ กับ รัฐอื่นๆที่เหลืออยู่ข้างล่างนะครับ ในครั้งนี้ก็คือผมจะย้ายจาก阿拉สก้าลงมาแคลิฟอร์เนีย ประมาณนั้นนะคิดว่าจะไป เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่รัฐแคลิฟอร์เนีย ระหว่างทางออกมาจาก阿拉สก้าก็รู้สึกใจหายนะครับเพราะว่าคิดถึงเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นใน阿拉สก้าทั้งดีและไม่ดี ความสุข happy แล้วก็ unhappy ความ ไม่สุขความผิดหวัง ความทุกข์ความอะไรอย่างเงี้ยชีวิตของเราเนาะ เหตุผลสำคัญที่ต้องการ ย้ายรัฐก็คือ ความไม่ happy นั่นแหละเนาะ คิดว่านั่นแหละคือสิ่งที่ทำให้ต้องย้ายรัฐ ระหว่างทางที่ขับเข้ามาแคนาดาเนี่ย ก็อันนี้เป็นช่วง summer นะครับ summer ช่วงฤดูร้อนคือเดือนมิถุนา ก็ได้เห็นวิวทิวทัศน์ข้างทางสวยงามมากโดยเฉพาะที่ประเทศแคนาดาเป็นประเทศที่สวยงามจริงๆแต่ด้วยการที่ขับรถลำพังคนเดียวมันก็ เกิดความรู้สึก เหงาเหงา เปล่าเปลี่ยวอ้างว้างตามเรื่องตรงราวตามราว loneliness or whatever ประมาณนั้นนะ แต่ก็ บอกกับตัวเองว่าเราต้อง ทำให้ได้ เราต้องไปให้รอด มีอยู่ช่วงหนึ่งขับรถเผลอ ใจลอยมองวิวมองอะไรไป รถก็แบบสปินนิดหน่อย แต่ว่าไม่โชคดีที่ไม่ได้ มีอุบัติเหตุ ไม่ได้ตกข้างทางหรือว่ามีรถสวนมาอะไรเงี้ย แคนาดาเป็นประเทศที่กว้างใหญ่มาก ถนนหนทางอ้างว้าง บางช่วงนี่ไม่มีรถเลย ขับอยู่คันเดียวตลอด แล้วก็พอมาถึงแคนาดาก็ มันก็จะมีหลายเมืองนะครับ ที่จะต้องวางแผนว่าจะแวะนอนไหน ทีนี้ตัดบทเลยแล้วกันว่าไปแวะได้ประมาณ 2-3 ที่ แล้วจะมีคืนที่ 4 อันนี้ตัดบท ว่ามาอยู่ในคืนที่ 4 ที่ขับรถมา คืนที่ 4 นี้ยังอยู่ในแคนาดานะครับ เราค่อนข้างจะเหนื่อยมาก บางคืน คืนแรกนอนที่จำไม่ได้ว่าที่ไหน แต่ว่าน่าจะเป็น โรงแรมที่ไม่ได้แพงอะไรมากมายนะครับ เดี๋ยวก็คืนที่2ก็นอนโรงแรม คืนที่3รู้สึกจะไปนอน ในรถตัวเอง แต่ว่าเอารถไปจอดที่หน้ามอลล์หรือว่า shopping mall หน้าห้างสรรพสินค้าครับ ไปจอดนอนที่นั่น ด้วยความที่ว่า มันขับมาตอนดึก ดึกมาก แล้วก็ไม่อยากจะเสียเงินที่จะไปเช่าโรงแรม ก็เลยพยายามประหยัดเงิน ไปนอนไปเอารถไปจอดที่หน้า shopping mall นะครับ ก็ นอนในรถล็อกประตูเรียบร้อย เอากระจกลงนิดหน่อยนะ อากาศที่นู่นถึงมันจะเป็น summer ฤดูร้อนก็เหอะ แต่ว่ามันยังมีความหนาวอยู่นะที่ในแคนาดานะฮะ ใครอยากรู้ก็ลองไป Google ดูนะครับ ฤดู ที่ ช่วงเดือนมิถุนายนที่นั่นเป็นยังไง ระหว่างที่นอนกำลังหลับสบายนะครับ ที่หน้า shopping mall เนี่ย ก็มี รปภ.หรือว่ายาม security เขาก็เดินมาตรวจตาดู เขาก็มาเคาะประตูน็อกน็อกเขาคงจะคิดว่า เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่ามานอนอะไรเงี้ย มาหลับในรถ เราก็ตื่นสะดุ้งขึ้นมา เขาก็ ให้เราปกลบเอากระจกลง ผมก็เอากระจกลง แล้วก็บอกเขาว่าฉันเหนื่อยนอนในรถพักผ่อน ก่อนที่จะเดินทางต่อจะไปรัฐอื่น เขาก็บอก โอ้โอเค ไม่เป็นไรอยู่กับนอนต่อละกัน ฉันแค่มาเช็คดูว่าอยู่เป็นอะไรไหม นั่นแหละ ก็เลยได้กลับไปนอนต่อ พอนั้นคืนที่3พอรุ่งขึ้น พอแบบได้พักเรียบร้อยแล้วก็ เตรียมตัวออกเดินทางต่อ ไปเข้าไปใน shopping mall ล้างหน้าล้างตาหาอะไรกินเรียบร้อย เตรียมตัวออกทางต่อออกเดินทางต่อ แล้วทีนี้จะเข้าสู่วันที่4 วันที่4นี้ก็คือคิดว่ายังไงก็ต้องไปหาโรงแรม นอนเป็นเรื่องเป็นราว แล้วก็ พอตอนเย็นของวันที่ 4 ก็ได้ ไป โรงแรมหนึ่งมันจะเรียกว่าโมเทลแล้วกัน ใครอารมณ์ก็คล้ายๆกับโรงแรมประมาณเหมือนในหนังไซโคหรือหนังอเมริกันที่มันเป็นโรงแรมเป็นแบบนะมีรถไปจอดข้างหน้าแล้วก็เดินเข้าห้องอะไรเงี้ยได้ประมาณเนี้ย ก็ไปได้โรงแรมหนึ่งรถก็จอดข้างหน้าแล้วก็เช็คอินเรียบร้อยจ่ายตังไปเท่าไหร่กี่เหรียญไม่รู้จำไม่ได้ตอนนั้นนะแล้วก็ เข้าไปเช็คอินเหนื่อยมากวันนั้นพอไปอาบน้ำอะไรเรียบร้อยปุ๊บกินอะไรเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ หลับ นอน ล้มตัวนอนเตียงหลับยาวแบบเหมือนคนไม่ได้นอนมานานประมาณนี้นะ โอ้แล้วก็ ลืมเล่าไปว่า ช่วงนั้นอ่ะมันเป็นช่วงที่อินเทอร์เน็ตกำลังเริ่มจะเข้ามามีบทบาทในชีวิตนะครับแล้วก็มือถือ cell phone ตอนนั้นก็ใช้มือถือของ รุ่นแรกๆน่าจะเป็นพวก Sony Ericsson หรืออะไรมันไม่น่าจะเป็นโซนี่ตอนนั้นมันยังไม่มีโซนี่ น่าจะเป็นของ Ericsson นะครับ Ericsson ชื่อ Ericsson ตอนนั้นยังเป็น Ericsson อยู่ เป็นมือถือแบบ ไอ้อะไรอะ ฝาพับเล็กๆอะจอเนี่ยขาวดำประมาณเนี้ย ก็ใช้ของ เครือข่าย AT&T นะครับพอมันเข้าแคนาดามันก็ใช้ได้เพราะเครือข่าย North America มัน connect ถึงกัน ก็เปิดมือถือไว้ แล้วก็ ที่บอกว่าอินเทอร์เน็ตเข้ามามีบทบาทก็คือตอนที่อยู่阿拉斯ก้าเนี่ยก่อนที่จะย้ายคิดจะย้ายอะไรเนี่ยก็ได้คุยแชทกับเพื่อนที่ไม่เคยเจอหน้ากันไปแบบเข้าไปในห้องแชทแล้วก็ไป คุยกันอะทำความรู้จักกันก็มีไปเจอกับพวก คนไทยอยู่ต่างรัฐบ้างไปเจอกับเพื่อนต่างชาติที่อยู่ประเทศอื่นบ้างก็คุย cross กันไปกันมาแล้วก็มีคนไทย คนหนึ่งเขาบอกว่าเป็นผู้หญิงนะก็ไม่มีรูปไม่มีอะไรไม่รู้หน้าตาเป็นยังไงแต่เขาคุยกันฮัลโหลเวลาแชทกันก็บอกว่าผมชื่อนี้คุณชื่อนี้อะไรอย่างเงี้ยเป็นผู้ชายผู้หญิงก็เล่าไปก็ถามสารทุกข์สุขดิบก็คุยไปมีพี่คนหนึ่งเขาก็เข้ามาในห้องแชทแล้วก็ได้คุย พี่คนนี้ไม่จำชื่อจริงไม่ได้แต่ว่าจริงๆก็จำได้แต่ว่าไม่ขอเอ่ยชื่อดีกว่านะครับ พี่เขาก็เคยทั้งส่งอีเมลมาหาแล้วเข้ามาคุยในห้องแชท ก็ถึงคุยกันนานถึงระยะหนึ่งจนถึงขนาดแบบว่าเล่าชีวิตส่วนตัวบางส่วน ให้ฟังบ้างอะไรเงี้ยเขาก็เล่าชีวิตของเขาให้ฟังบ้าง ตัว เราก็เล่าในส่วนของเราให้ฟังบ้างแล้วก็เล่าถึงขนาดแบบ กำลังจะย้ายรัฐ จะขับรถ จาก阿拉สก้าไปที่รัฐแคลิฟอร์เนียอะไรเงี้ยให้เขาฟัง นะครับแล้วก็ให้เบอร์ จำได้ว่าให้เบอร์มือถือที่เราใช้มือถือไอ้ที่บอกอะ Ericsson แล้วก็เครือข่าย AT&T ให้มือถือที่อเมริกาไว้กับเขาไว้ส่งไปในแชทพิมพ์เบอร์ให้เขาไปเรียบร้อย แล้วก็ วกกลับมาถึงที่ตอนที่นอนที่มาพักคืนที่4ที่นอนที่โมเทลเนี่ยที่แบบหลับสลบไปนะ หลับไปสักพักไม่รู้ว่านานกี่ชั่วโมง ได้ยินเสียงมือถือดังดิดๆขึ้นมาดิดมือถือดังขึ้นมาเอ๊ะใครโทรมาก็ไม่น่าเชื่อใครโทรมา ก็ งัวเงีย หยิบมือถือขึ้นมาดูมันเป็นเบอร์อะไรไม่รู้มันจำไม่ได้เบอร์มันเยอะๆมากเลยนะ ก็เลยกดรับดู ฮัลโหล นั่นน้องคริสใช่ไหมใช่ไหม ได้ยินเสียงเป็นผู้หญิง ก็เลย คุยถามว่าใครครับใครครับอ๋อ เสียงในสายบอกว่าคือพี่ผู้หญิงคนนั้นคนที่ผมเคยให้เบอร์มือถือกับเขาพี่ที่อยู่เมืองไทยอ่ะ เขาก็โทรมาเขาโทรบอกว่าเป็นไงบ้างขับรถมาถึงไหนแล้วย้ายรัฐอ่ะที่ว่าบอกย้ายรัฐอะไรเนี่ย ผมก็บอกว่าขับมาได้วันที่4แล้วครับพี่ยังอยู่ในแคนาดาอยู่เลย แล้ววันนี้เหนื่อยมากหลับไปไม่รู้นานเท่าไหร่เลยก็ได้ยินมือถือเนี่ยก็เซอร์ไพรส์มากเลยที่พี่โทรมาเนี่ยพี่เขา ก็พูดอะไรมันคือมันนานมากหลายหลายปีแล้วก็จำคำพูดของเขาไม่ได้แต่จำได้ คำหนึ่งที่พี่เขาพูดว่าประโยคนึงที่พี่เขาพูดว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น you อย่า give up นะอย่า ท้อถอยต้องไปให้ถึงจุดหมาย ต้องไปให้ถึงจุดหมายต้องเอาตัวเองให้รอด หมายถึงพี่เขาบอกว่า ให้ไปถึงแคลิฟอร์เนียให้ได้ อย่ายอมแพ้ระหว่างทางเพราะว่าเขาเป็นห่วง ประมาณเนี้ยเขาเป็นห่วง คือ เราก็ตอนนั้นก็ คิดว่า กับคนที่ไม่เคยเจอหน้ากันเลยไม่รู้ว่าหน้าตาเป็นยังไงด้วยซ้ำแล้วเขายอมเสียเงินโทรข้ามประเทศ มาหาเราอ่ะเพื่อให้กำลังใจเราอ่ะไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นน่ะ แต่ว่า มันเกิดขึ้น แบบเซอร์ไพรส์ แล้วมันเป็นช่วงจังหวะที่เหมือนแบบว่าเราต้องการกำลังใจเนอะตอนนั้นน่ะ เรา โดดเดี่ยวคนเดียว กำลังมองหาหนทางที่จะเริ่มชีวิตใหม่ ขับรถมาเหนื่อยๆแล้วก็มี โทรศัพท์โทรมาจากคนแปลกหน้าข้ามโลกมาหาเรามาให้กำลังใจเราในระหว่างที่เรากำลังเหนื่อยสลบอยู่ เราตื่นมาเจอได้ยินคำที่พี่เขาบอกให้กำลังใจ มันรู้สึกแบบนะ มันจำมาได้ตั้งแต่ไม่รู้กี่ปีตอนนั้นจนมาถึงเนี่ยกี่สิบปีแล้ว ยังจำมาได้ แล้วที่ไอ้นั่นกว่านี้ก็คือรู้ไหมว่าอะไร นั่นน่ะเป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่พี่เขาโทรมา หลังจากนั้นก็ขาดการติดต่อพี่เขาไม่ได้โทรมาอีกเลย แล้วก็แชท ก็หายไปเลยอ่ะหายไปเลย คือไม่ได้มีการแชทคุยอะไรกันอีกเลย จากที่เคยคุยแชทคุยหากันที่ตอนที่ผมอยู่阿拉斯ก้านะ ตอนที่เราอยู่阿拉斯ก้านะ แล้วก็นั่นก็เป็นครั้งแรกและครั้งเดียวที่พี่เขาโทรมา ด้วยความเป็นห่วง ทุกวันนี้ผมก็ยังแปลกใจนะ ก็ยังไม่รู้ว่า พี่เขาหน้าตาเป็นยังไง ชื่อจริงอะไรยังไงบ้านอยู่ไหน อยู่ในส่วนไหนของกรุงเทพ แล้วผมก็ยังไม่รู้เลยว่าทุกวันนี้พี่เขายังจะมีชีวิตอยู่ไหม แล้วก็ การที่ผมมาอัดคลิปเนี้ยนะ ก็คิดว่าจะลง YouTube เนี่ย คิดว่า ลง YouTube หรือว่าโซเชียลอื่นๆ ถ้ามีโอกาสได้ลงนะ เพื่อจะเป็นการบอกพี่เขาว่าผม ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ ได้โทรมาหาผมในวันนั้นนะ ได้โทรมาให้กำลังใจผม เพราะตอนนั้นผมแบบลึกๆแล้ว ก็ท้อแท้มากอยู่ you know ท้อแท้มากตอนนั้นน่ะ ก็ไม่รู้แบบอนาคตจะเป็นยังไงนะ เหมือนแบบหลงทางอ่ะ ตอนนั้นน่ะ ก็อยากจะขอบคุณ ถ้าเกิดบังเอิญพี่ ผ่านมาเจอคลิปนี้ แล้วก็คุ้นๆว่าครั้งหนึ่งพี่ได้เคยโทรมาหาใครคนหนึ่งที่ระหว่างมันอยู่ในแคนาดาอย่างเงี้ย ไอ้คนคนนั้นน่ะ มันคือผมเอง นะครับ ชีวิตคนเราเนาะ มันก็ไม่รู้ ว่า ทำไม อะไรยังไงบางครั้งอ่ะ มันไม่มีอะไรที่จะ ไม่มีเหตุผล ไม่มีเรื่อง ไม่มีอะไรที่จะอธิบายกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น นะครับ บางเรื่องก็เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียว ในชีวิต อย่างเช่นเนี่ย มือโทรศัพท์ข้ามประเทศ ก็ณวันนี้ผมได้ มาใช้ชีวิตอยู่ในเมืองไทยนานหลายปีแล้วเหมือนกัน ก็กำลังมาถึงจุดอีกมาถึงอีกวันหนึ่งคล้ายๆอารมณ์คล้ายๆกับที่ อยู่ที่แคนาดาคืนวันที่ 4 ในโมเทลนั่นเลยณวันนี้ผมมาอยู่ที่ จังหวัดหนึ่ง ทาง ตอนใต้ของประเทศไทย กลับมาอยู่ในอารมณ์ที่ผมก็ต้องหาทางออกให้ชีวิต แล้วก็ณวันนี้ผมก็ยังอยู่ตัวคนเดียว แต่ผมขอบอก พี่ไว้เลยนะครับ แล้วก็คนที่กำลังดูคลิปนี้อยู่ว่าผม ยังไม่ยอมแพ้ แม้ว่าผมจะอายุมาก แก่แล้ว ก็ตาม ในวันนี้ผมกลับมาอยู่ในจุดที่ผม หาทางออกให้ชีวิตไม่ได้ กำลัง จะหาทางออกให้ชีวิตอีกครั้ง ผมก็มานึกถึงคำ พูดจากโทรศัพท์ข้ามโลกที่พี่เขาโทรมา ขอบคุณมากนะครับพี่ผมจะเอา คำพูดที่พี่บอกว่าอย่าให้ผมยอมแพ้อย่าให้ don't give up keep going ผมจะไปต่อให้ได้แม้ว่าจะลำพังอีกครั้ง ถ้าพี่วิบ มาเจอ คลิปนี้ ขอบคุณมากนะครับ ไม่ว่าพี่จะอยู่ที่ไหนของโลก ผมรู้สึกซาบซึ้งใจมาก ไม่แน่ ผมอาจจะได้กลับไป อย่างจุดเดิม หรือไม่ก็ ผมอาจจะไปในที่ที่ผมไม่เคยไป แต่ยังไงผมก็จะไม่ยอมแพ้ จนกว่า ชีวิตจะหาไม่ I am Superman Superman's friend ขอบคุณมากนะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เสียสละมาฟังคลิปนี้เป็น น้ำลายไหล <laughs> คลิปแรก ในชีวิตที่ได้มาพูดอะไรแบบนี้ ผมหวังว่า คลิปนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นที่กำลังอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แบบผม หรือว่าแย่ยิ่งกว่าผม นะครับ ยังไงพวกเราก็ตราบใดที่ลมหายใจไม่สิ้น เราก็จะต้อง keep going ไปต่อ แม้ว่ามันจะไม่มี ใครอยู่เคียงข้าง ไม่มีใครคอย support ไม่มีใครให้ ความหวังกำลังใจก็ตาม เราก็จะต้องไปต่อ เพราะว่าเรายังมีลมหายใจ เรายังมีความหวังแม้มันจะริบหรี่แค่ไหนก็ตาม Your heart is the most important thing. Be strong at heart. Okay? Your heart. โอเคนะครับ จนกว่าเราจะได้พบกันใหม่ ขอให้ทุกคนดูแลตัวเอง Thank you everyone for watching. I hope to see you guys next time.